ถามจากจอร์ดี้หรือหรือคำถามถามจากมุสลิม
พี่ผมเป็น argument ผมอย่าเพิ่งคิดว่าผมถามจากมุสลิม ไอ้คือคือจุดเนี่ยจุดจุดจุดเนี้ยก็คือจุดไอ้คำว่าพระเจ้าเนี่ยไม่มีคำว่า
โอเค
the นำหน้า แปลว่าอาจจะไม่ใช่
อืมอืมอืม
the God หรือว่าพระเจ้าผู้สูงสุดไงเออมันส่งผล
อืมอืมอืม
อ่ามันส่งผลต่อความเข้าใจว่าว่าไอ้พระวจนะเนี่ยเฮ้ยคือใคร หรือมันอาจจะเป็นแค่เทพหรือผู้ศักดิ์สิทธิ์ อ่ะไม่ใช่พระเจ้าองค์เดียว มันตรงกันข้ามกับหลัก Trinity ที่บอกว่าพระวจนะเนี่ยคือพระเจ้า ความหมายเพราะว่าไวยากรณ์ไม่ได้บอกชัดแบบนั้นไง
ไวยากรณ์บอกชัดมากเพียงแต่จอร์ดี้ไม่เข้าใจไวยากรณ์แค่นี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
จริงเหรอ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ผมมองว่ามันเหมือนเทพอะเหมือน
อืมอ่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
คำเรียกเทพองค์หนึ่งอะไม่ไม่ใช่ God สูงสุด
เดี๋ยวเล่าให้ฟังผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเปิด เดี๋ยวขอเปิด PowerPoint ตัวเองก่อนนะทำไปแล้วเรื่องนี้ทำไปนานมากแล้ว
อ่าแสดงว่าเคยมีคนมาคุยเรื่องนี้แล้ว
ไม่เคยคุยก็อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นการโจมตีปกติจากมุสลิมเนาะก็แล้วมุสลิมส่วนใหญ่
เอาเหรอ
พวกพยานพระเยโฮวาจากพวกมอร์มอนเนาะก็อันนี้ทำไม่หมดแล้วนะแต่ว่าขอหา ขอหาไฟล์ PowerPoint ก่อนนะ หาไม่เจอสักครู่ แต่มีแน่นอน
อ่าแต่ในมุสลิม scholar อ่าเขาบอกว่าไอ้ The Os เนี่ยไม่มี article ไม่ใช่ The God พระเจ้าสูงสุด
อ่าเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าที่แปลว่าไอ้ a God หรือ divine เนี่ยไม่ใช่ God ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่เข้าใจ
เขาเขาไปอ้างว่าในพันธสัญญาใหม่เนี่ยคำว่า The Os เนี่ยไม่มี article
จ้ะจ้ะใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาเจอก่อนใจเย็น
มัน
หาไม่เจอ PowerPoint แต่ว่าโอเคไม่ไม่ PowerPoint ก็ได้เอาเอาเอาไฟล์ Word ก็ได้ไฟล์ Word เจออยู่แล้ว อื
อ่าสงสัยสงสัย
ม ครับดีครับ เนี่ย อย่างเงี้ยมาสงสัยห้องมาสงสัยห้องมาสงสัยห้องพี่สิพี่จะได้พี่จะได้มี มีโชว์อ่าเจอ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 แล้วเจอแล้ว
ก็ห้องพี่อ่ะคุยอะไรกันก็ไม่รู้คุยเรื่องหวยเรื่องหุ้นผมขี้เกียจฟัง
เจอแล้ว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 
มีเรื่องมีเรื่องหวยด้วยเหรอ
เออคุยอะไรกูว่ากูขี้เกียจฟังว่ะจะมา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 ฟัง argument
คือคือมีทุกเรื่องอ่ะพี่เง็กยกเว้นเรื่องคิดอ่ะ
อืม
เออกูอยู่
อ่ะนี่คือพระคัมภีร์นี่คือพระคัมภีร์ที่จอร์ดี้เห็นไหม
สิบนาทีกูออก
นะยอห์นหนึ่งหนึ่งนะ
อายอนหนึ่งหนึ่งเย็ดเคมีจริงๆด้วย
อืม
อุ๊ยอะไรอ่ะ
นะ in the beginning นะ in the beginning เนาะ en arche en ho logos นะครับ
อ่าโฮโลคอสอันนี้อ่ะ
ไค ไคโอไคโฮโลกอส เอ็นพลอสตอนติออนไคโฮโลกอสเอ็นติออสคำถามคือประโยคนี้ นะ The word was God ho logos en theos theos ตัวนี้ที่จะได้บอกว่าไม่มี article
ใช่ใช่
นะไม่มี article
อืม
อ๋ออ่าไม่มี article ถ้ามี article เป็นเป็นอย่างนี้ นี่
อ่ะใช่นี่นี่นี่จะเป็นตัวนี้อืมอืม
ตอน ตอนติออน นี่คือ the นี่คือ the God นะครับ นี่คือนี่คือ was God ตัวนี้ไม่มี article
อืมอืม
อ่ะมาดูการตอบมาดูการตอบนะครับ ความจริงถ้าเกิดว่าถ้าเกิดจอร์ดี้เข้าใจคือถ้าเกิดจอร์ดี้เข้าใจทั้งสามประโยคนะ มันจะชัดเจนมากนะแต่ว่านี่แค่พูดแค่ไปมันมีสามประโยคนะอ่ะเดี๋ยวไล่ฟังนะมันมีสามประโยค นะมันมีสามประโยคก็คือว่าประโยคแรกเนาะ en arche en ho logos นี่คือประโยคประโยคที่หนึ่ง นะประโยคที่หนึ่ง
นาเกะอ่ะ
แล้วก็ kai นี่แปลว่าและเนาะและอันที่สองคือประโยคนี้
อืม
ho logos en pros ton theon อันที่สองแล้วก็ kai นะประโยคที่สาม kai นี่คือ theos en ho logos นี่คือประโยคที่สาม
เฮ้ย
นะ theos ตัวนี้ไม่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  article ที่บอกนะไม่มี article ตัวนี้นะ ใช่ไหม นี่คือปัญหานี่มีมีสามประโยคนะ
มันคือคนเดียวกันปะเนี่ย
อะไร คืออะไรคนเดียวกันคืออะไร
คือเขาหมายความว่าไอ้คำคำเนี้ยเออเขาชี้ไปหาว่าเออไอ ไอตัวเนี้ยเป็นเป็นโฮโลคอส
อ่ะ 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 อ่ะเดี๋ยวพี่แปลให้ฟังก็ได้ประโยคแรกนะเอาประโยคแรกก่อนนะ อ่ะ อ่ะมาดูจุดโจมตีก่อนนะจุดโจมตีที่เห็นบ่อยๆนะก็คือว่า อ่าอย่างที่บอกนะอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยใช่ไหมเมื่อกี้ก็ได้พูดถึงใช่ไหมอ่า
อืมอืม
อ่า หลักฐานสำคัญนะคือตัวคนนี้เนาะ Irenaeus of Lyon นะซึ่งเป็นลูกศิษย์ของโพลีแคฟที่พูดเมื่อกี้ใช่ไหมโพลีแคฟเนี่ยจัดได้ว่าเป็นหลานศิษย์ของยอนนะครับ
อืมอืม
ซึ่ง ซึ่งคนเนี้ยก็น่าจะ เรียนมาจากโพลีแคฟ โพลีแคฟก็น่าจะเรียนมาจากตัวของยอนนะครับแล้วเอเรเนียสเขาพูดว่า but the Son eternally coexisting พระบุตรเนาะ อยู่เป็น eternal coexisting กับ the Father แล้วก็ blah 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 นะก็แสดงว่า ตัวเนี้ยตัวของลีออนเนี่ย เขาก็เขียน support Trinity อยู่แล้วนะครับ โอเคแต่มาดูแต่มาดูประโยคนี้เนาะ ไปดูประโยคมาดูประโยคที่ที่ที่มีปัญหานะประโยคแรกก่อนนะครับ มาดูไวยากรณ์กรีกก่อนนะ คำว่า en นะ คำว่า en เนี่ยคำเนี้ยคำว่า en คำเนี้ยหรือว่าหรือหรือแปลหรือแปลแปลว่า was เนี่ย แปลว่า was ในสามที่เนี่ย คำว่า en ตัวเนี้ยมันเป็น verb อะไรนะ
แปลว่า was เหรอ อ๋อมันเออไอมันเป็นแปลว่า was ใช่ไหมตัว
คำว่า en คำว่า en
N
อ่าคำว่า en ตัวนี้แปลว่า was นะ was ตัวเนี้ยเป็น verb นะที่เป็นใช้คำว่าเป็น
ดูข้อความเต็ม
imperfect ก็เขาเขาใช้ตัวนี้เนาะ V I X I สาม S verb imperfect no voice ก็คือเป็น x ใช่ไหม indicative third person keyword คือตัวนี้ imperfect imperfect แปลว่าเป็น action ที่เป็นอย่างต่อเนื่องในอดีต นี่นี่คือ tense นะ tense imperfect คำว่าคำว่า en เนี่ยเป็น tense imperfect ก็แปลว่าคำกริยาเนี้ย verb ตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต และเป็นอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน นะครับนี่คือนี่นะก็คือแปลว่าเป็นกับอยู่แบบต่อเนื่องนะเป็นอยู่เกิดขึ้นจริงนะครับ นี่คือเป็นเป็น tense imperfect มาดูต่อนะครับ โอเค ไอ้ไอ้ไอ้ตรงเคสผมข้ามไปเนาะอาจอาจอาจจะงงนะเคสข้ามไปแล้วกัน อ่ะมาดูประโยคแรกเนาะ En arche en ho logos in the beginning was the word the word ตัวนี้คือพระเยซูชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ชัดเจนนะอยู่อยู่ในอยู่มันอยู่ในยอห์นหนึ่งข้อข้อสิบสี่นะ แต่ ว่าโอเคมันนี่ขึ้นข้อ
The Word เหรอพี่
ครับ logos logos แปลว่าแปลว่าแปลแปลแปลว่า the word นี่ ho นี่
The Word
ho นี่คือ the ho นี่คือ the logos แปลว่า word นะครับ ho logos ก็คือ the word นะครับ the word was in the beginning ก็แปลว่าพระเยซูเนี่ยอยู่ตั้งแต่สมัยสมัยสมัยปฐมกาล
What the
ประโยคนี้ประโยคเดียวเนี่ยทำให้รู้ว่าเยซูเนี่ย มีสภาพเป็น transcend time ประโยคนี้นะ ประโยคเดียวนะ ประโยคแรกเนี่ย in the beginning was the word ประโยคนี้ the word เป็น transcend time ดังนั้น the word ไม่ใช่ human ธรรมดาแน่ๆในตามตามยอห์นหนึ่งหนึ่งนะ the word ไม่ใช่เป็นแค่นบีแน่นอน the word เพราะ the word เป็น transcend time in the beginning was the word นะครับ en arche en ho logos นี่คือประโยคที่หนึ่งโอเคนะ ประโยคนี้สรุปว่าพระเยซูอยู่เหนือกาลเวลา transcend time ประโยคนี้ประโยคเดียวนะ มาดูต่อนะครับ
อืมโคตรเคมเลยประโยคเนี้ย
มาดูต่อนะ ประโยคประโยคที่สองนะ ho ก็คือ the นะ ho logos ก็คือ
อืม
the word นะ the word en en ที่เป็น verb to be เนาะ was ที่เป็น imperfect เนาะ was pros ton theon ton นี่เป็น article ก็คือ the the God นะ ก็คือ was with the God ก็ได้ แต่ว่าเขาแต่ว่าในภาษาอังกฤษเขาเขาเขาจะไม่เติม the หน้า G แต่ถูกปะถูกไหมเขาไปแค่เป็น with God
อ่าใช่ใช่เนี่ยนี่นี่แหละไอไอไอเนี่ยคำนี้แหละคำนี้แหละ
อ่า แต่ว่า ton ตัวเนี้ย อันเนี้ยเป็น article หมายถึง God อันเนี้ยเป็น God ที่เป็น article อย่างเจาะจง
อืมอ่ะก็คือพระเจ้าสูงสุดเลยเออเออใช่ในเนี่ย
พระวาทะก็คือพระเยซู ใช่พระเยซูทรงอยู่กับพระเจ้านะพระเยซูทรงอยู่กับพระเจ้า แปลว่าอะไร แปลว่า the word กับพระเจ้าสูงสุดอันเนี้ยคนละ person กัน เพราะว่าอะไร เพราะ ho logos อยู่กับพระเจ้า ก็แสดงว่า logos กับ God ตัวเนี้ย มันคนละ person กัน เพราะมันอยู่ด้วยกัน คนละ entity กัน แต่อยู่ด้วยกัน
ผมนึกว่าเทพผมนึกว่าคนละองค์นะเนี่ยคือคือหมายความว่าเป็นเป็นเทพเทพอีกองค์หนึ่งอ่ะ
ถูกไหม อืมเนี่ยมันมันคริสเตียนคริสเตียนก็ตีว่า ใช่คือคือก็คือจูจะตีว่าเป็นเทพอีกองค์หนึ่งก็ได้ไม่แปลกอะไร แต่ว่าพูดง่ายๆคือว่าพูดง่ายๆคือว่าเป็นคนละเป็นคนละ ถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นเอ่อเอ่อเป็นสายอื่นตีอ่ะก็ตีเห็นไหมเนี่ย คนละองค์กัน แต่ว่าคริสเตียนตีเห็นไหมคนละ person กัน
เออแม่งบิดเออคำนิดเดียว
เข้าใจปะ เข้าใจปะอ่าโอเคนะ
อืมอืมอืม
มาดูต่อนะ ซึ่งตัวเนี้ยมันมันต้องแปลแปลคำว่า pros นะอ่าซึ่งอันนี้ต้องต้องใช้พวกอะไร
เออพอเป็น person นะผมเข้าใจละ
accusative case อะไรเงี้ยนี่ก็ก็มาว่ากันก็ช่างมันอันนี้ อันนี้ละเอียดเกินไปนะ ข้ามข้ามข้าม
เออนะพอ
โอเค ไปดูคำที่สามที่มีปัญหานะ
อืมอืม
ก็คือตัวนี้ นะครับ พระวาทะเป็นพระเจ้า theos en ho logos ho ตัวนี้มี article แต่ตัวนี้ไม่มี article เห็นปะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออใช่ใช่ใช่
อ่านี่คือ แล้วแล้วภาษาอังกฤษแปลว่า the word was God ซึ่ง God ตัวเนี้ย ใช้ G ตัวใหญ่ แต่แน่นอนเนาะ God ตัวเนี้ยจะใช้ G ตัวเล็กแปลก็ไม่เสียหาย เพราะไม่มี article the เข้าใจปะ จะใช้ G เล็กแปลก็ไม่เสียหาย ซึ่งตรงเนี้ย ทางพยานพระเยโฮวาเนี่ยเขาก็จะแปลตรงนี้เป็น G ตัวเล็กเลย แต่ว่าคริสเตียนจะแปล
อืม
G ตัวใหญ่มามาดูแต่ว่ามาดูไวยากรณ์คุณจะเข้าใจไวยากรณ์ตัวนี้ กรณีที่หนึ่ง ถ้าทั้งคู่มี article ho theos en ho logos ถ้าทั้งคู่มี article นะ คือ article เนี่ย
อืม
มันจะแปลว่าอะไรเป็นประธานก็ได้ ก็แปลว่า God กับ the word เนี่ย
ก็แบบเจาะจง
จะมีความเท่ากันแบบเจาะจง ก็คือ God กับ the word จะเท่ากัน ซึ่งอันเนี้ยมันจะขัดกับประโยคที่สองเพราะประโยคที่สองบอกว่า the word was with God ใช่ไหม
อืมอยู่กับอยู่กับอืม
ดังนั้นเนี่ย มันใส่ article พร้อมกันไม่ได้ ถ้า article พร้อมกันแปลว่า God กับ the word เนี่ยเท่ากัน
อืม
โอเคนะนี่คือแบบนี้คือนี่คือไวยากรณ์แบบที่หนึ่งนะคือทั้งคู่เป็น
อืมอืม
article แต่ถ้าเกิดทั้งคู่ไม่มี article นะทั้งคู่ไม่มี article ก็คือเป็น theos en logos อันนี้ก็เหมือนกันประธานเป็นอะไรก็ได้
อืม
แล้วก็พระเจ้ากับ word เท่ากันแบบไม่เจาะจง เพราะไม่มี article คราวนี้มาดูอันที่สามที่เกิดที่ที่เกิดในไบเบิลไบเบิลเขียนอย่างนี้
อืม
theos ไม่มี article แต่ logos มี article พอเขียนแบบนี้ปุ๊บชัดเจนว่า logos มี article ต้องต้องเป็นประธานเพราะเพราะเพราะมีเขามี the ต้องเป็นประธาน ก็เป็นเวลาเขาแปลเขาแปลว่า the word was God คำถามคือว่า God ตัวเนี้ย ไม่เจาะจงเนี่ยมันเป็น G เล็กหรือ G ใหญ่นั่นคือนั่นนั่นคือโจทย์ ที่เขาถามกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
เอาละคราวนี้มันเป็นไวยากรณ์ของเป็นเป็นไวยากรณ์ของภาษากรีกเนาะ ก็คือถ้าประธาน บวก verb to be เนี่ยประธานแต่วันนี้ประธานประธานอยู่ข้างหลังนะ ถ้าประธานบวก verb to be แล้วบวกตัวนี้คำถามว่าตัวเนี้ย
โอเคโอเคโอเค
ทำหน้าที่เป็นคำนามหรือ adjective เข้าใจปะ คำเนี้ยคือคำนามหรือ adjective อ่ะยกตัวอย่างเช่นนะให้ตัวอย่างเช่นเนาะ
อืม
ตัวอย่างเช่นบอกว่า จอร์ดี้เป็นลิง คำว่าลิงเนี่ยเป็นคำนามหรือ adjective ถ้าลิงเป็นคำนามก็แปลว่ามีลิงตัวหนึ่งชื่อจอร์ดี้ แต่ถ้าเกิดลิงเป็น
อืม
adjective เนี่ยแปลว่าจอร์ดี้เนี่ยซนเหมือนลิง ตามไวยากรณ์นะเข้าใจเข้าใจพอยไหม
อ่ะครับครับครับอืมอืมอืม
เออ คำถามคือว่าคำว่า God คำนี้ โดยไวยากรณ์กรีกอ่ะมันเป็น adjective โดยไวยากรณ์กรีกนะมันเป็น adjective ดังนั้นคำว่า
อ่าอ่าอ่า โดยไวยากรณ์กรีกอืม
God ตัวเนี้ย คำว่า God ตัวเนี้ยมันเป็น adjective ที่เหมือนกับจอร์ดี้เป็นลิงอะ แต่ลิงตัวนี้เป็น adjective มันไม่ใช่ลิงจริงๆ เป็น adjective คำว่า God ตัวนี้ theos ตัวเนี้ยเป็น
อ๋อ
adjective the word was God God ตัวนี้เป็น adjective
อ๋ออ๋ออ๋อ คือ adjective
ดังนั้นก็แปลว่าอะไรก็แปลก็แปลพระเยซูเนี่ยมีสภาพเป็น God
อ่าอืมอืมอืม
แล้วคราวนี้แล้วคราวนี้ยุกลับมาประโยคหนึ่งนะประโยคหนึ่งคืออะไรพระวาทะอยู่ตรง beginning ก็แต่ว่าพระวาทะเนี่ยหรือเยซูเนี่ยเป็น transcend time ฟังดีนะวาทะเป็น transcend time หนึ่ง วาทะแตกต่างจาก the God สอง
ออสอืม
สามพระวาทะเป็น God ที่เป็น adjective นี่ไงประโยคยอห์นหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันจึงกลายเป็นว่าพระเยซูเนี่ยเป็น God ใน Trinity ไง
เออ เออว่ะ
เข้าใจป่ะ ดังนั้นเนี่ยใครที่ศึกษายอห์นหนึ่งหนึ่งแบบละเอียดนะ ยอห์นหนึ่งหนึ่งเนี่ยข้อเดียวเนี่ย ชนได้หมดเลยชนได้ทั้งมอร์มอนพยานพระเยโฮวามุสลิมยอห์นหนึ่งหนึ่งนี่ชนได้หมดยอห์นหนึ่งหนึ่งนี่คือรับจบ เพียงแต่คุณต้องรู้ภาษากรีกแค่นี้
คือถ้าไม่มีพี่อานัทมาขยายเนี่ยผมก็ยังคิดว่ามันประหลาดอยู่ดีจนกระทั่งเออพี่มาขยายให้ผมเห็นชัดๆเนี่ยเออผมจึงคิดว่าเออ
อืม อืม
เออแม่งก็ Trinity จริงๆนี่หว่า
ดังนั้นเนี่ยเวลาเวลาใครพูดง่ายๆคือคนที่ตี Trinity ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่เข้าใจ Trinity พูดง่ายๆอันนี้ผมอันนี้พี่ไม่ว่ากันเพราะว่าคนไม่ใช่ทุกคนเรีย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 นที่ฮิบรูกรีกเนาะเราก็เข้าใจอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจ
อืม
นะครับ
โอเคโอเค
อ่ะอยู่ดิประโยคแรกพระเยซู transcend time เพราะอยู่
อืม
the beginning
ไอ้คำนี้ impact นะคำนี้ impact มากเลย
ประโยคแรกนะ transcend time
เกมมากเลย
ประโยคที่สองประโยคที่สองพระเยซูอยู่กับพระเจ้าอ่ะแซวมึงแซวว่ามึงกับพระเจ้าไม่ต้องต้องเป็นคนคนละ person กันสิ
อ่ะคนละ person อืม
ถูกป่ะเพราะอยู่กับไงถูกป่ะ
อืม
อยู่กับเนี่ยคนละ person กันใช่ไหมประโยคที่สองประโยคที่สามเยซูเป็นพระเจ้าด้วยอ้าว เป็นพระเจ้าแต่อยู่กับพระเจ้าก็แปลว่าอะไรก็แปลว่าเยซูเป็นพระเจ้าและอยู่กับพระเจ้าก็ Trinity ไง
เท่าเทียม เป็นพระเจ้าอืม
เนี่ยชัดเจน ผิดตรงไหนเอาปากกามาวง
มันถ้าพี่อธิบายอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดแต่ว่าเออผมต้องทำความเข้าใจภาษากรีกอีกสักนิดสักหน่อย
อือฮึ ครับ
สนใจไปเรียนภาษากรีกไหมพี่เจอรี่
เนี่ยมันก็หลักการเดียวกับการที่มุสลิมบอกว่าพี่อาณาจะไปเรียนภาษาอาหรับนะ
อืม
เห็นไหม
ก็เข้าใจพี่ก็เลยเข้าใจเขาเวลาเพราะฉะนั้นพี่ก็จึงเวลาพี่ตีเขาเนี่ยพี่ก็จึงไม่ค่อยตีเรื่องของไวยากรณ์ภาษาอาหรับไงเข้าใจปะเพราะเรารู้ เรารู้ว่าตอนเรารู้ไวยากรณ์กรีกเนี่ยเราก็รู้ว่าความล้ำลึกของไบเบิลมันมีอยู่ซึ่งมุสลิมไม่เข้าใจเพราะเขาไม่ได้เรียนในทำนองเดียวกันเราก็รู้เราก็รู้ว่าเราไม่เรียนภาษาอาหรับมันก็มี
ดี โยนอะไรมาเนี่ยบี
กดผิด
ความล้ำลึกของภาษาอาหรับเช่นเดียวกันเราก็รู้เราก็ไม่ใช่เราก็ไม่ใช่เป็น naive
โอ้
ส่งกลับส่งกลับมา
มันจะส่งยังไงนะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ต้องรอต้องรอลงไลฟ์ก่อนไม่เป็นไร
ครับ
ก็ว่าอยู่ว่า <laughs> เหรียญกูหายไปไหน
อะไรพี่บีเอาอะไร
กด
ปีมันไปส่งคออให้กูสองร้อย
ภูมิใจ ไม่กดภูมิใจสองอันเลย
โอ้ โห
ส่งเลยนะ
แกจะส่งให้พี่อานัทใช่ไหม
โห
ไม่ไม่ใช่
อ๋อจอนี่สองร้อยเหรียญเหรอ
ไม่ได้ส่งให้ใครทั้งนั้นอ่ะกดผิดไง
กดผิดใช่ไหม
ใช่